สวัสดีครับผมน้อย ST น้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแผนการตลาดแบบสั้นๆง่ายๆและเข้าใจความนะครับของธุรกิจ Join And Coin นะครับ หลายๆคนเนี่ยหลังจากที่ได้ศึกษาธุรกิจ Join And Coin มาสักระยะหนึ่งแล้วเกิดความสนใจที่จะเข้าร่วมเป็นนักธุรกิจของบริษัท Join And Coin แต่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของรูปแบบของแผนการตลาดว่ามีอะไรบ้างนะครับและวันนี้แหละครับเราจะมาดูกันว่าจะมีวิธีการสมัครเข้าร่วมธุรกิจยังไงและจะมีช่องทางรายได้อะไรบ้างที่เราจะสามารถเข้ามาสร้างรายได้ร่วมกับธุรกิจ Join And Coin นะครับเพื่อไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับเริ่มแรกนะครับการที่จะเป็นนักธุรกิจร่วมกับ Join And Coin ได้นั้นอย่างแรกต้องมีสมัครสมาชิกก่อนครับซึ่งสมัครสมาชิกนี้นะครับมีมูลค่า450 บาทนะครับ เพื่อเป็นสมาชิกและเมื่อสมัครสมาชิกแล้วนะครับเราจะได้ แคตตาล็อกสินค้า1เล่มและ คู่มือในการดำเนินธุรกิจ1เล่มที่สำคัญครับเรามีสินค้าทดลองใช้มูลค่า700 บาทนะครับ เป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิง นะครับขวดเล็ก1ขวดเพื่อไปทดลองใช้มูลค่า700 บาทนะครับสมัครสมาชิกเนี่ย450 บาท นะครับได้สินค้าทดลองใช้700 บาท ได้คู่มือและแคตตาล็อกอย่างละ1เล่ม นะครับนั่นคือคุณเป็นสมาชิกของบริษัท Join And Coin แล้วครับและเมื่อเป็นสมาชิกนั้นนะครับ ยังไม่ได้เป็นนักธุรกิจนะ สมาชิกนี้เปรียบเสมือนกับนักขายซึ่งมีกำไรเพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นนั่นก็คือกำไรจากการค้าปลีก 20 ถึง 45% นะครับ จากการขาย เท่านั้นเอง นะครับยังไม่มีโอกาสในการสร้างรายได้จากแผนการตลาดอื่นของบริษัท นะครับแต่ถ้าคุณต้องการที่จะสร้างรายได้ ตามแผนการตลาดอื่นของบริษัทคุณจะต้องปรับเปลี่ยนสถานะของคุณจากสมาชิกหรือ member เพื่อขึ้นตำแหน่ง GD นะครับและการที่จะเป็นคุณสมบัติเป็น GD นั้นไม่ยากครับคุณเพียงแค่ สะสมครับ สะสมคะแนน ให้ครบ 3,825 PV คุณจะได้ขึ้นตำแหน่งหรือมีสถานะเป็น GD ครับ เมื่อคุณเป็น GD แล้วเนี่ย คุณก็เป็นนักธุรกิจเต็มตัวที่มีโอกาสในการสร้างรายได้ตามแผนการตลาดอื่นๆของบริษัท นะครับเข้าใจตรงกันนะครับ แล้ว 3,825 PV มาจากไหนคุณจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้ นะครับเพื่อสะสมคะแนนไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคปุ๋ยหรือสินค้าอะไรก็ได้ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อ JC Shop หรือในสำนักงานอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นทีม Elite SC เนี่ยเราก็ แนะนำเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิง นะครับ ซึ่งที่เรานิยมซื้อกันเลยนะครับก็คือเนี่ยขวดใหญ่2ขวด นะครับและขวดเล็ก อีก1ขวดนะครับเพื่อสะสมคะแนน ให้ครบ 3,825 PV นะครับ ยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงขวดใหญ่2ขวดและขวดเล็ก1ขวดซึ่งมีมูลค่านะครับในการซื้อสินค้านะครับอันนี้คือสมัครสมาชิก450บาทแล้วนะครับและซื้อสินค้าอีก ซื้อสินค้า 6,100 บาท นะครับซึ่งที่ทีมเราแนะนำนะครับก็จะเป็นยาน้ำสมุนไพรจีนยงเหิงตัวนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขวดใหญ่2ขวดขวดเล็ก1ขวดซึ่งมีมูลค่า 6,100 บาทในการซื้อสินค้าเพื่อใส่รหัสตัวเอง เข้าสู่รหัสตัวเองซึ่งเราไม่มีการบังคับใดๆว่าคุณจะซื้ออะไรนะครับแต่ถ้าคุณจะเป็นนักธุรกิจเต็มตัวอย่างเร็วเนี่ยผมแนะนำเป็นตัวนี้ นะครับแต่ผมไม่บังคับคุณจะซื้อปุ๋ยซื้อฮอร์โมนซื้ออาหารเสริมตัวอื่นก็ได้เพื่อที่จะสะสมคะแนนในส่วนนี้แต่ราคาจะเท่าไหร่ก็เท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตามที่เราแนะนำเนี่ยการที่คุณจะขึ้น การที่คุณจะปรับคุณสมบัติของคุณเองเนี่ยเป็น GD ก็มีมูลค่าเท่านี้ครับสมัครสมาชิก450บาทซื้อสินค้าอีก 6,100 บาท คุณก็มีคุณสมบัติเป็น GD แล้ว นะครับ อันนี้คือวิธีการสมัครเข้าร่วมธุรกิจคร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าธุรกิจ Join Coin นั้นมีแผนการตลาดอะไรกันบ้างและมีกี่ช่องทางในการสร้างรายได้นะครับ หลังจากที่เราได้รู้วิธีการสมัครเพื่อเข้าร่วมธุรกิจแล้วเราจะเข้าสู่แผนการสร้างรายได้ของธุรกิจ Join Coin กันบ้างนะครับธุรกิจ Join Coin เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด6ช่องทางในการสร้างรายได้และอีก2ผลประโยชน์ที่นักธุรกิจจะได้รับ นะครับ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ช่องทางที่1นั่นคือกำไรจากการค้าปลีก 20-45% พูดง่ายๆก็คือซื้อสินค้าในราคาสมาชิกและไปขายในราคาปลีกแล้วก็รับกำไรในส่วนต่างนั้นไป เท่านั้นเองคิดง่ายๆนะครับ และ member เนี่ยมีโอกาสในการสร้างรายได้ในช่องทางนี้ช่องทางเดียวเท่านั้น นะครับเราไปดูช่องทางที่2กันเลยนะครับช่องทางที่2นี้ผมจะเรียกว่าแผนการตลาดแบบรายวันหรือ Balance Team นั่นเองซึ่งแผนการตลาดแบบรายวันนี้ธุรกิจ Join Coin ใช้แผนการตลาดแบบ Binary นะครับจับคู่จ่าย1แตก2และกิน 100% ทุกชั้นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ จับคู่จ่ายกิน 100% ทุกชั้นนะครับและมีวิธีการจับคู่ยังไงกันบ้างเรามาดูกันเลยครับวิธีการจับคู่นั้นเริ่มต้นด้วยที่เราตัวเรานะครับ อันนี้คือตัวเรามีคุณสมบัติเป็น GD หรือ 3,825 PV นะครับหลังจากที่เราได้สมัครสมาชิกมาแล้ว410 บาทแล้วก็ซื้อสินค้าสะสมคะแนนจนครบ 3,825 PV นะครับเราก็มีคุณสมบัติเป็น GD นี่เป็นตัวเรานะครับ และเราเห็นโอกาสในการสร้างรายได้ตามแผนการตลาดนะครับเห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจซึ่งธุรกิจนี้ก็เป็นธุรกิจที่ทำง่ายนะครับสินค้าก็มีเยอะแยะมากมายเลยไปแนะนำต่อครับไปแนะนำเป็น นาย A และนาย B สองคนนี้นะครับเห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจเหมือนกันสมัครสมาชิกและซื้อสินค้าเหมือนกับเราจนขึ้นตำแหน่ง GD ทั้งคู่เลยนะครับ นาย A ก็ GD นาย B ก็ GD นะครับตามแผนการตลาดจับคู่จ่ายครับด้านซ้ายเกิดขึ้น1หน่วยด้านขวาเกิดขึ้น1หน่วย บริษัทจ่ายคอมมิชชั่นให้ 1,000 บาทครับ นะครับอันนี้คือจับคู่จ่ายนะครับ และเมื่อใน A และใน B เห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจก็ไปแนะนำต่อครับเพราะนี่คือธุรกิจเครือข่าย ถ้าธุรกิจเครือข่ายมีอยู่2อย่างนั่นก็คือ คุณขายสินค้ากับ2คุณขยายเครือข่ายผู้บริโภค นะครับอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะรวยและประสบความสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายนั่นหมายความว่าคุณจะต้องมีการ สร้างและขยายเครือข่ายผู้บริโภคด้วย JKLM เป็น GD หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใน A จับคู่จ่ายได้ไหมครับด้านซ้าย1กว่า1จับคู่จ่ายของ A ละ 1,000 บาทถูกไหมฮะ ใน B ก็เช่นเดียวกันจับคู่จ่ายนะครับ รับคอมมิชชั่น 1,000 บาท นะครับตามแผนการตลาดก็คือด้านซ้ายเกิดขึ้น1หน่วยด้านขวาเกิดขึ้น1หน่วยนะครับใน A ก็ได้ในส่วนของเขาใน B ก็ได้ส่วนของเขาที่สำคัญตามแผนการตลาดก็คือกิน 100% ทุกชั้นไม่ว่าองค์กรจะเกิดขึ้นชั้นไหนก็ตาม คือผลงานของเราด้วยเพราะฉะนั้นด้านซ้ายครับ2หน่วยด้านขวา2หน่วยเราได้คอมมิชชั่นด้วย 2,000 บาท นะครับ และ ไปขยายโอกาสทางธุรกิจต่อครับเป็นชั้นล่างนี้ นะครับ เห็นโอกาสทางธุรกิจหมดเลย ก็ร่วมธุรกิจไปก็อย่างที่บอกว่าแผนการตลาดแบบ binary นะครับจับคู่จ่ายกิน 100% ทุกชั้นไม่ว่าองค์กรจะเกิดขึ้นภายใต้ชั้นไหนก็ตามหรือมีการสะสมคะแนนครบ 3,825 PV ชั้นไหนก็ตามนั่นคือผลงานของเราด้วยนะครับอย่างที่บอกว่ากิน 100% ทุกชั้นและถ้าอนาคตครับคุณทำไป1ปี2ปีมีองค์กรเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นคน จะมีสักวันไหมที่องค์กรไม่บริโภคซ้ำจะมีสักวันไหมที่องค์กรไม่ขยายธุรกิจ นะครับและนี่คือโอกาสในแผนการตลาดแบบรายวันซึ่งแผนการตลาดแบบรายวันนี้มีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทต่อ 1 รหัส และบริษัท Join Coin กำหนดไว้ว่า 1 คนสามารถทำได้สูงสุดไม่เกิน 15 ศูนย์ธุรกิจด้วยกัน นะครับและนี่คือโอกาสในการสร้างรายได้ตามแผนการตลาดแบบรายวันหรือ balance team นั่นเอง นะครับอ่ะ หลายคนยังสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าองค์กรของเราไม่เป็น GD ล่ะจะสามารถรับรายได้ได้ไหม โอเคครับงั้นเรามาดูสมมุติว่าตรงนี้ยังเป็นตัวเราเหมือนเดิมนะครับ มีเป็น GD ละ เพราะว่า GD เนี่ยจะดักคะแนนถ้าเป็น Member ยังไม่ดักคะแนนนะครับไม่ว่า คะแนนจะเกิดขึ้นชั้นไหนก็ตามถ้าเป็น Member เนี่ยจะไม่ดักคะแนนเลยแต่ถ้าเป็น GD จะดักคะแนนนะครับและในกรณีที่ว่า สมาชิกในองค์กรของเราไม่ได้เป็น GD ล่ะเรามาดูกันนะครับ นาย A นาย B นาย J K L และ M ทั้งหมดนี้ เป็น member หมดเลยนะครับองค์กรของเราเนี่ยด้านซ้ายก็เป็น member ทั้ง3 ศูนย์เลยด้านขวาก็เป็น member ทั้ง3ศูนย์เลยนะครับ แต่ที่สำคัญคือนาย A ไปซื้อสินค้า ที่สาขา 3,000 PV ครับ นาย J 200 PV คิดเป็นตัวเลขกลมๆนะครับคิดง่ายๆ นะครับ 3,000 PV ด้วยเช่นกัน 200 PV นะครับ ตามแผนการตลาดแบบรายวันนี้1หน่วยเท่ากับ1หน่วยนะครับเท่ากับ 3,400 PV เท่ากับ1หน่วยนะครับเพราะฉะนั้นกิน 100% ทุกชั้นคือการนับคะแนนรวมทั้งหมดภายใต้องค์กรของเราแล้วนำมาคำนวณเป็น1หน่วยนั่นก็คือแบบนี้เลยครับเรานับคะแนนรวมทั้งองค์กรครับ ด้านซ้ายจะได้ 3,400 PV พอดี 3,400 ด้านขวาจะได้ 3,400 PV เหมือนกันนะครับ บริษัท Join Coin บอกว่า1หน่วยเท่ากับ 3,400 PV เพราะฉะนั้น คะแนนด้านซ้ายนับได้1หน่วยไหมครับ1หน่วย ด้านขวานับได้1หน่วยไหมครับ1หน่วย ฉะนั้นด้านซ้ายเกิดขึ้น1หน่วยด้านขวาเกิดขึ้น1หน่วยบริษัทจ่ายคอมมิชชั่นให้ 1,000 บาทเพราะฉะนั้น1หน่วยนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากจำนวนคนแต่เกิดขึ้นจากการสะสมคะแนนหรือนับคะแนนรวมทั้งองค์กรทั้งด้านซ้ายและด้านขวานำมาคำนวณเป็นทุกๆ 3,400 PV นับเป็น1หน่วย นะครับแล้วเอา1หน่วยนั้นมาจับคู่จ่ายให้กับเราตามแผนการตลาดแบบ Binary กิน 100% ทุกชั้น นะครับ อ่ะหลายๆคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของกิน 100% ทุกชั้นเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันกิน 100% ทุกชั้นเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นตัวเราเหมือนเดิมครับตัวเรา เป็น GD นะครับเดี๋ยววาดครั้งเดียวก่อนนะครับอันนี้เป็นนาย A นาย B และนาย C นะครับ นาย C ไปซื้อสินค้าที่ร้านสะดวกซื้อ JC Shop ซื้ออะไรก็ได้เมื่อมีคะแนนสมมุติว่า นาย C ไปซื้อมี 10 PV นะครับ 10 PV นาย B ได้ 10 PV ด้วย นาย A ได้ 10 PV ด้วย และเราได้ 10 PV ด้วย เพราะว่าเรามีสถานะเป็น GD ไงครับดักคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับคะแนนจะได้ขึ้นให้นาย B 10 PV 10 PV และให้เรา 10 PV แล้วนำคะแนนนี้มาคำนวณให้กับเราทุกๆ 3,400 PV นับเป็น 1 หน่วยนะครับ 1 หน่วยเท่ากับ 3,400 PV นับเป็น 1 หน่วยในแผนการตลาดแบบรายวันนะครับ ผมอยากให้มองภาพรวมถึงอนาคตครับว่าเมื่อเราสามารถสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้นับหมื่นนับแสนคน ถึงวันนี้แหละครับ จะมีสักวันไหมที่ไม่มีการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคจะมีสักวันไหมที่ไม่มีการบริโภคสินค้าซ้ำเพราะสินค้าในร้านสะดวกซื้อ JC Shop นั้นคือสินค้าทั่วๆไปที่เราจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคงจะไม่ลำบากอะไรที่สมาชิกเราต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ทุกวันนะครับ และถ้าเกิดว่าซื้อกินซื้อใช้อยู่เป็นประจำทุกวันนี้คะแนนก็เกิดขึ้นไหมครับเกิดขึ้น และมีโอกาสในการสร้างรายได้ไหมครับมีโอกาสในการสร้างรายได้ และมีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทไหมครับ มีแน่นอน ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยมองถึงอนาคตแน่นอนว่าจุดเริ่มต้นของเราไม่เหมือนกันถูกไหมฮะเมื่อเริ่มต้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องสร้างข่ายผู้บริโภคก่อนสร้างองค์กรก่อนเพราะนี่คือธุรกิจเครือข่ายแต่เป็นธุรกิจเครือข่ายรูปแบบใหม่ขายตรงสะดวกซื้อแห่งแรกของประเทศไทย มีการใช้แผนการตลาดแบบไบนารี่กิน 100% ทุกชั้นในแผนการตลาดแบบรายวัน และนี่คือช่องทางการสร้างรายได้ช่องทางที่ 2 ของธุรกิจ Join Coin นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูช่องทางที่ 3 กันบ้างนะครับนั่นคือแผนการตลาดแบบ Twin Network หรือรายเดือนนั่นเองนะครับ ครับและแผนที่ 3 นี้ผมจะเรียกว่าแผนรายเดือนหรือแผน Twin Network นั่นเองนะครับเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมบอกว่า 1 หน่วยเท่ากับ 3,400 PV ถูกไหมครับที่เอาไปคิด รายได้ตามแผน balance team หรือแผนรายวันนะครับแต่การที่จะเป็นคุณสมบัติเป็น GD ก็ต่อเมื่อคะแนนครบ 3,825 PV ฉะนั้นจะหายไปไหนอีก 425 PV คืออยู่ตรงนี้ไงครับ คือ นะครับเมื่อเป็น GD นะครับ GD เนี่ยจะเท่ากับ 3,825 PV นะฮะ และจะหักออกไป 3,400 PV เพื่อไปคิดเป็นแผนรายวันนะครับแล้วเหลืออีก 425 PV นี้ มาลงแผนรายเดือนให้กับเรานะครับ พูดง่ายๆครับเหมือนกับเป็นแผนซ้อนแผนอยู่นะครับเราทำแผนรายวันได้แผนรายเดือนควบด้วยนะครับบริษัทจะตัดทุกๆ 425 PV แรก ของรหัสหรือศูนย์ธุรกิจนั้นๆมาจ่ายให้เป็นแผนรายเดือนนะครับซึ่งคิดมาให้เนี่ยชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 30 นะครับคิดมาให้ 2% ของ 425 PV จะได้เท่ากับ8บาท50 สตางค์นะครับและชั้นที่ 31 ถึงชั้นที่ 60 เนี่ยจะคิดให้อีก 1% ของ 425 PV หรือคิดเป็นเงิน4บาท25 สตางค์ซึ่งแผนการตลาดแบบ Twin Network นี้จะใช้แผนการตลาดแบบ Uni Level โตข้างเดียวก็ได้ตังค์นะครับสมมุติว่าด้านนี้นะครับเราไม่มีด้านนี้เลย เรามีด้านนี้อย่างเดียวถูกไหมฮะ ด้านนี้ 2% ของ 425 PV ก็เท่ากับ8บาท50 สตางค์อันนี้ก็8บาท50 สตางค์แล้วถ้าเกิดลึกลงไปอีกถึงชั้นที่ 30 ก็คิดมาให้ทุกๆ 425 PV คิดมาให้ 2% นะครับและชั้นที่ 31 ถึงชั้นที่ 60 เนี่ยก็คิดมาให้อีก 1% นะครับเพราะฉะนั้นโตข้างเดียว ก็ได้ตังค์นะครับและนี่คือแผนการตลาดแบบรายเดือนหรือที่เรียกว่า Twin Network นะครับและช่องทางที่ 4 นะครับนั่นก็คือค่าบริหารรายเดือนเมื่อขึ้นตำแหน่ง MDP นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนไปแผนรายเดือนเมื่อสักครู่นี้สักนิดหนึ่งนะครับแผนรายเดือนเมื่อสักครู่นี้เราจะต้องมีการรักษาสิทธิ์เพื่อรับรายได้ในแผนรายเดือนนั้นๆด้วยนะครับ รักษาสิทธิ์คือการมีการเคลื่อนไหวของรหัสที่จะรับรายได้ในแผนรายเดือนนั่นเองนะครับและช่องทางที่ 4 นี้เรียกว่าค่าบริหารรายเดือนซึ่ง บริษัท Join Coin เนี่ยจะคิดมาให้ 4.5% ของ PV รวมทั้งหมดเลยนะครับมาจ่ายให้กับคนที่ขึ้นตำแหน่ง MDP เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำธุรกิจไปในระยะหนึ่งแล้วนะครับเรามีผลงานเรามีตำแหน่งให้ขึ้น3ตำแหน่งด้วยกันนั่นก็คือ M ครับ M เท่ากับ Manager นั่นเอง D เท่ากับ Director นะครับ และ P เท่ากับ President เรามีตำแหน่งให้ขึ้น3ตำแหน่งเท่านั้น นะครับ และการที่เราจะขึ้นตำแหน่งได้นี้ นะครับและการที่เราจะขึ้นตำแหน่งได้เนี่ยเราต้องมีผลงานครับโดยผลงานมีอยู่ว่าการที่เราจะขึ้นตำแหน่งได้ก็ต่อเมื่อมี ด้านซ้าย600หน่วย ด้านขวา600หน่วย ขึ้นตำแหน่ง Manager 1หน่วยนี้เกิดจากการนับคะแนนรวมทั้งองค์กรซ้ายและองค์กรขวาทุกๆ 3,825 PV นับเป็น 1 หน่วย นะครับแล้วก็มารวมกันจนครบด้านซ้าย 600 ด้านขวา 600 ขึ้นตำแหน่ง Manager นะครับและเมื่อขึ้นตำแหน่งแล้วขึ้นเลยนะครับไม่มีการตัดคะแนนทิ้งหรือมีการเริ่มใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณสามารถนับต่อไปได้เลยครับ601 602 603 ถึง ซ้าย 1,800 ขวา 1,800 ขึ้นตำแหน่ง Director นะครับเช่นเดียวกันคุณนับคะแนนต่อไปได้เลยครับ 1,801 1,802 จนครบ ด้านซ้าย 4,200 หน่วย ด้านขวา 4,200 หน่วย ขึ้นตำแหน่ง President นะครับอันนี้คือที่มาของการขึ้นตำแหน่งนะครับขึ้นแล้วขึ้นเลยไม่มีการเริ่มใหม่ไม่มีการตัดคะแนนทิ้งใดๆทั้งสิ้นนะครับสมัครครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลกำไรตลอดชีวิตเลย นะครับและเมื่อขึ้นตำแหน่งแล้วนะครับเรามีค่าบริหารรายเดือนให้นะตามช่องทางรายได้ช่องทางที่4นะครับค่าบริหารรายเดือนนี้มาจาก 4.5% ของ PV รวมในเดือนนั้นๆนะครับแล้วเอามาหารเฉลี่ยกันว่าคนที่ขึ้นตำแหน่ง MDP เนี่ยกี่คนแล้วหารเป็นหน่วยนะครับซึ่ง Manager นั้นรับได้ไม่เกิน 15,000 บาท หรือ ได้แค่ 1 หน่วยนะครับ Director ไม่เกิน 50,000 บาท หรือ 3 หน่วยและ President ไม่เกิน 100,000 บาท หรือ 7 หน่วย นะครับ คือหารเฉลี่ยออกมานะครับว่าเราจะได้ค่าบริหารรายเดือนเนี่ยในเดือนนั้นๆหน่วยละเท่าไหร่ นะครับสมมุติว่าในเดือนนี้ได้หน่วยละ 20,000 เพราะฉะนั้น Manager จะได้แค่ 15,000 เพราะ limit แค่ 15,000 นะครับหรือ Director เนี่ยก็จะได้แค่ 50,000 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใน1หน่วยนั้นไม่ถึง 15,000 ก็ได้เท่านั้น ถูกไหมฮะเข้าใจไหมครับคือถ้าเกิดว่า1หน่วยเนี่ยได้ 8,000 เราก็ได้ 8,000 แต่ถ้าเกิน 15,000 เราได้แค่ 15,000 นะครับและนี่คือที่มาของรายได้ช่องทางที่4นั่นก็คือค่าบริหารรายเดือนนั่นเองนะครับ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับเข้าสู่ช่องทางรายได้ช่องทางที่5และช่องทางที่6อันนี้ผมพูดรวมกันเลยนะครับนั่นก็คือโบนัสรายไตรมาสและรายปีนะครับโบนัสรายไตรมาสและรายปีเนี่ยจะคิด 6-10% ของ PV รวมทั่วโลก นะครับแล้วมาหารเฉลี่ยให้กับเรา ซึ่งโบนัสรายไตรมาสเนี่ย3เดือนจ่ายครั้งหนึ่งมกราคมกุมภามีนาเมษาจ่ายสงกรานต์เที่ยวสบายเลยทุกๆ3เดือนจ่ายครั้งหนึ่งนั้นรายไตรมาสและในรายปีจะจ่ายปีละ1ครั้งไม่เกินวันที่15ของเดือนมกราคมในปีถัดไป นะครับ และ 6-10% ของ PV นี้ไม่มีการ limit หรือว่าไม่มีการจำกัดจำนวนเงินนะครับเหมือนเดิมครับ Manager ได้1หน่วยหรือ1 point Director ได้3 point และ President ได้7 point ไม่จำกัดวงเงินเลย นะครับซึ่งต่างจากค่าบริหารรายเดือนเมื่อสักครู่นี้ นะครับค่าบริหารรายเดือนเนี่ยจะมีการจำกัดวงเงินของแต่ละตำแหน่งถูกไหมฮะ ตาม point แต่ค่า โบนัสรายไตรมาสและรายปีเนี่ยไม่มีการจำกัดวงเงินเลย นะครับคือได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นก็เอามาคูณกันซึ่ง President บางคนเนี่ย โบนัสออกทีหรือว่า รายไตรมาสออกทีรายปีออกทีเนี่ยสามารถถอยรถได้เป็นคันหนึ่งเลย นะครับแล้วหลายหลายคนมีหลายรหัสอีกด้วย แล้วอันนี้คือข้อดีของการสร้างธุรกิจมากกว่า1ศูนย์ธุรกิจนะครับ และนี่คือทั้งหมด 6 ช่องทางรายได้ของธุรกิจ Join Coin และยังมีอีก 2 ผลประโยชน์ นั่นก็คือ ประกันชีวิตนะครับเมื่อคุณขึ้นตำแหน่ง MDP แล้วนะครับบริษัท Join Coin จะทำประกันชีวิตให้คุณ ในกรณีที่คุณเสียชีวิตนะครับ คุณรับไม่เกิน1ล้านบาทแต่ถ้าคุณไม่เสียชีวิตในกรณีที่อุบัติเหตุขาหักแขนหักนอนโรงพยาบาล ประกันจ่ายให้ครั้งละ 100,000 บาท นะครับและนี่คือผลประโยชน์ช่องทางที่ 1 และผลประโยชน์ช่องทางที่2นะครับ บริษัท Join Coin จัดโปรโมชั่นท่องเที่ยวต่างประเทศปีละ3ครั้งทริปใหญ่ๆ3ครั้ง และมีทริปเล็กๆอีกอย่างนับไม่ถ้วนนะครับอยู่ที่ว่าบริษัทนั้นจัดโปรโมชั่นมาให้แล้วให้นักธุรกิจหรือผู้จำหน่ายอิสระเนี่ยจัดทำโปรโมชั่นเพื่อให้ ตรงตามเงื่อนไขเราก็สามารถไปท่องเที่ยวต่างประเทศได้ฟรีๆเลยนะครับและนี่แหละครับคือ2ผลประโยชน์ของธุรกิจ Join Coin นะครับครับและทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้นั่นก็คือ6ช่องทางรายได้กับอีก2ผลประโยชน์ของแผนการตลาดของธุรกิจ Join Coin นะครับ แต่ที่พิเศษกว่านั้นคืออย่างที่บอกครับว่าธุรกิจ Join Coin เนี่ยมีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทต่อ 1 รหัสในแผนการตลาดแบบรายวันหรือ balance team นะครับ และมีการจองครับอันนี้แหละครับคือพิเศษเลยคือธุรกิจอื่นผมไม่รู้นะครับว่ามีการจองหรือเปล่าแต่สำหรับธุรกิจ Join Coin เราสามารถจองไว้ก่อนได้ในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะทำ15 ศูนย์ธุรกิจแต่เรายังมีเงินทุนไม่พร้อมเราก็สามารถจองไว้ก่อนได้ นะครับการจองดียังไงนะครับสมมุติว่าอันนี้เป็นตัวเรานะครับ อันนี้ตัวเราเป็น GD ละ อย่างน้อยเนี่ยให้เป็น GD ไว้สัก1 GD ก่อนจะดีกว่าเพื่อที่ว่าเราจะได้ดักคะแนนรหัสข้างล่างนี้ด้วยถูกไหมฮะ แล้วสมมุติว่าหากว่าเราไม่มีการจองไว้นะครับ อันนี้เป็นนาย A นาย A เห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจมาสมัครต่อเราเลยเป็น GD เหมือนกัน แล้วถ้าเราเห็นโอกาสในการสร้างธุรกิจเพิ่ม เราก็มาต่อด้านล่าง เป็นตัวเราเป็นตัวเรา เสียโอกาสไหมครับชั้นหนึ่ง เสียไหมฮะเสียโอกาสไปเลยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราสามารถจองไว้ก่อนได้นะครับ สมมุติว่าเราต้องการทำ15 ศูนย์ธุรกิจจองไว้ก่อนและเมื่อมีผู้ที่สนใจนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมธุรกิจกับเราเราก็มา ด้านล่างนี้เลยนะครับเป็นนาย A นะครับเพราะฉะนั้นหลักที่จองไว้เนี่ย หลักการจองก็คือ เราซื้อสินค้าให้ครบ 425 PV ขึ้นไปในรอบบิลนั้นๆเท่ากับว่าการจองฮะเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ มี 425 PV จอง 425 PV จอง คุณจะซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับเพื่อที่ว่าจะได้มีคะแนนเพื่อที่จะจองรหัสในศูนย์นี้ไว้ นะครับการจองศูนย์ธุรกิจนี้ไม่สามารถดักคะแนนใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพียงแค่ว่าเราสามารถซื้อสะสมได้จนครบเป็น GD ในภายหลัง ถ้าคุณไม่พร้อมผมก็แนะนำว่าถ้าคุณฝันใหญ่เนี่ยคุณก็จองไว้ก่อนได้ นะครับแต่ถ้าคุณพร้อมผมก็แนะนำก็ลงไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นการจองจะมาช่วยเรื่องเรียกว่ากักพื้นที่ไว้ก่อนนะครับใครเห็นโอกาสมากเห็นโอกาสน้อยเนี่ยเราก็สามารถจองไว้ก่อนแล้วก็ทยอยปิดไปเรื่อยๆนะครับ และทั้งหมดนี้คือในเรื่องของการจองนะครับแต่ที่เราแนะนำในเรื่องการจองเนี่ย สำหรับใครที่ ต้องการจะจองเร็วๆแบบจองง่ายๆเราก็แนะนำเป็นโยงเหิงขวดเล็ก มูลค่า700 บาทนะครับ700 บาทจะได้คะแนน425 PV พอดีเลย เราก็สามารถซื้อยาน้ำสมุนไพรจีนโยงเหิงขวดเล็ก700 บาทเพื่อที่จะจองศูนย์ธุรกิจแล้วมีคะแนน425 PV นะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งหมดนี้คือแผนการตลาดแบบสั้นๆง่ายๆและเข้าใจนะครับของธุรกิจ Join And Coin นะครับทวนอีกครั้งหนึ่ง1ศูนย์ธุรกิจมีโอกาสในการสร้างรายได้ขั้นต่ำวันละ 1,000 ถึง 15,000 บาทนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามี15ศูนย์ธุรกิจล่ะ โอเคนั่นแหละครับคือคำตอบของคุณอยู่ที่ว่าคุณเห็นโอกาสหรือเปล่าถ้าคุณเห็นโอกาสนั่นคือการสร้างธุรกิจและผลลัพธ์ที่คุณจะได้ในอนาคตถ้าวันนี้คุณเห็นโอกาสอย่ารอช้าครับทั้งหมดนี้คือแผนการสร้างรายได้ในอนาคตของคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะเห็นโอกาสหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมได้มารีวิวแผนการตลาดแบบคร่าวๆให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดนะครับและสำหรับวันนี้เนี่ยผมน้อย ST น้อยต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับและพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ